รักต่างวัยค่ะคุณหมอเป็นรักต่างวัยและไม่มีอารมณ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันไหมคะสามีฝ่ายชายเนี่ยห้าสิบสองเราสี่สิบค่ะเวลาอยากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่อยากมีเลยเขาไม่อยากมีส่วนร่วมตรงนี้เลยมันเป็นเรื่องปัญหารักต่างวัยไหมคะคุณหมอ
อืมคำว่ารักต่างวัยแล้วก็ความต้องการไม่ตรงกันเนี่ย จริงๆแล้วมันมีสิ่งซ่อนเร้นอยู่
อืม
นั่นคือสุขภาพนะคะ ที่ไม่เท่าเทียมกัน นั่นคือสี่สิบ
ค่ะ
สุขภาพอาจจะฟิตปัง แต่ว่า ห้าสิบสอง ต้องดูมีโรคอะไรบ้าง โห ปัจจุบันคนไทยน้องต่างเนาะ
อืม
เบาหวานนะ เจอ สิบ คนก็เจอ สอง คนแล้วนะคะ ความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ต่อมลูกหมากโตใน ในผู้ชายนะคะ หรือโรคอ้วน
อืม
นะคะ โรคไขข้อต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บั่นทอนความต้องการทางเพศนะคะ
ค่ะ
หรือการรับประทานยาของโรคต่างๆนะคะ หรือว่ามีปัญหาทางจิตใจ ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาเครียดนะคะ ในวัย ห้าสิบสอง
ค่ะ
ก็เป็นเรียกว่ากำลังเจริญหน้าที่การงาน อาจจะมีคนเลื่อยขาเก้าอี้อะไรเงี้ยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ดังนั้นก็จะมีความทุกข์พอสมควรนะคะ ก็อาจจะทำให้สะท้อนมาที่ความรู้สึกทางเพศที่ลดลงนะคะ หรือน้องชายไม่แข็งตัวนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ความต้องการไม่ตรงกัน สรุปว่าเวลาความไม่ต้องการไม่ตรงกัน ซึ่งเจอเยอะน้องตัง เขาเชื่อว่าความไม่ต้อง
ค่ะ
ความต้องการไม่ตรงกันเนี่ย เจอโห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ
อืม
มันจะไม่ ไม่ค่อยเท่ากันหรอกค่ะนะ แต่จะปรับจูนอย่างไรนะคะ ก็ต้องหาสาเหตุว่าอีกฝ่ายทำไมความต้องการไม่ตรงกัน
อืม
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เยอะไปไหม เที่ยวกลางคืนเป็นนิดไหม
ค่ะ
อะไรก็ต้องไป
ค่ะ
หาวิธีหรือตัวเราเอง ตัวฝ่ายหญิงเองนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมนะคะ หลังจากที่แต่งงานแล้วนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารังเกียจกันทั้งคู่ รังเกียจกลิ่นปากนะคะ
อืม อืม
รังเกียจกลิ่นอวัยวะเพศ อะไรก็ว่าไป
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าก็ต้องไปหาสาเหตุและปรับจูนให้
อืม
ใกล้เคียงกัน
รักคืออะไร